สวัสดีค่ะ และทุกคนก็อยู่ในช่องลองดูก่อน เอาล่ะทุกคนพอดีว่าเรามาแวะพักสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ด้วยหน้าปกเขาบอกว่าถึงหนึ่งล้านวิวแล้ว แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเลย เราเคยทำ react ของดูมันดิไปแล้วเนาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อ่ะแต่เราอาจจะพลาดเรื่องนี้ไป นั่นก็คือเรื่อง Me and Who โปตัวปลอม โปตัวปลอม ใครคือโปตัวปลอม และโปตัวปลอมคือใคร อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใครคือโปตัวปลอม ไปจ้ะ
ผมส่งของให้ลูกค้าครบแล้วนะเฮียกลับกันนะครับ
เอ้ยโอปอน อยู่ช่วยกูเช็คสต็อกก่อนดี
มันหมดกะผมแล้วนะครับ
โอฟรีไง
ผมชื่อภพธรลูกจ้างคนหนึ่งที่ฝันอยากมีชีวิตดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ลดราคาเหรอ อย่าบอกนะ
ฉันแบ่งให้แกได้แค่นี้แหละ ถ้าฉันรวยอ่ะ เดี๋ยวฉันจัดบุฟเฟ่ต์ชุดใหญ่นะ
<laughs> โอ้ตัวอ้วนปัก
อิ่มแล้วก็ทิ้งกันเลยนะ
หวยเหรอ ห้าเก้า
เชี่ยชีวิตของผมกำลังจะเปลี่ยนไป ในที่สุด ผมก็จะได้เป็นลูกรักพระเจ้ากับเขาแล้ว
แล้วใครอ่ะ
แต่สุดท้าย ก็ซวยเหมือนเดิม
อโป อโป
ครับ
ฟื้นแล้วเหรออโป
ฮะ
อโป ชื่อใครอะแล้วไอ้หล่อนี่ใครวะ แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนอะสวรรค์เหรอ
โอเคไหมอโป
แล้วนี่ เทวดาเหรอเนี่ย
ตกได้รางวัลใหญ่
โอเค ผมยังไม่ตาย แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป
ฮะ
เหมือนผมข้ามมาอยู่โลกใหม่ ที่มีคนหน้าเหมือนผม และเขาเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน เราก็แค่ต้องเนียนในร่างนี้ต่อไป ไม่มีใครจับได้หรอก แต่มื้อเนี้ยขอกินก่อนนะ
เตี่ยไปคุยกับครอบครัวสุริยะเดชากรมาแล้วนะ เรื่องงานแต่งอะยังไงก็อยากให้ยึดเอาฤกษ์เดิมไว้ก่อน
หืม
เอ่อ งานแต่งใครล่ะครับ
คุณ ความจำลูก
อืม
คุณคือ
ผม หม่อมราชวงศ์สุริยะ สุริยะเดชากร เป็นคู่หมั้นของคุณไงครับ
นึกว่าพี่ชาย
ชิบหาย โลกนี้ยังมีคลุมถุงชนอยู่อีก เราจะแต่งได้ยังไง เราไม่ได้รักคุณชายสุริยงสุริยะนี่สักหน่อยเขาต้องเสียใจมากแน่เลย ถ้ารู้ว่าเราไม่ใช่อาโปตัวจริง
ผมรู้แต่แรกแล้วล่ะครับ
รู้ รู้รู้อะไรครับ เขารู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่อ่ะทำเหมือนอ่านใจเราได้งั้นแหละ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่ทำเหมือนอ่านใจได้งั้นแหละ ใช่ครับ ผมอ่านใจได้
ฮะ โลกนี้มีคนอ่านใจได้
ด้วยเหรอเนี่ย จริงๆผมรู้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะครับว่าคุณไม่ใช่อโป ถ้าคุณไม่อยากให้ผมบอกตระกูลเย่ของคุณว่าคุณไม่ใช่ลูกของพวกเขา ผมว่า เรามาร่วมมือกันดีกว่าไหมครับ ยังไงผมก็ต้องแต่งงานเพื่อธุรกิจ ส่วนคุณ ก็ต้องอยู่ในร่างนี้ต่อไป งั้น เรามาแต่งงานกันดีกว่าไหมครับ
เอ้ย
คุณโปตัวปลอม
โอ้ยไม่น่าเลย แจ็คพอตแตกเขาแล้วไง
จากนี้ไปผมจะ train คุณเป็นโปตัวจริงให้เนียนที่สุดเอง ข้อแรกอโปคือนางพญาเสื้อผ้าหน้าผมต้องไปนั่นแหละ ข้อสอง
โอ้โห
อโปตัวจริงอยากได้อะไรต้องได้ ต้องโชว์ความร้ายเอาแต่ใจให้ถึงที่สุด
ไม่เอา lobster ฉันจะกินแกงส้ม
ฮะ เฮ้ย
แกงส้มเนื้อวากิว เอ ไฟ
เอา
พร้อมไข่ปลาคาเวียร์
เอ้ย
จำไว้นะ ว่าอย่าเอา lobster ราคาถูกถูกมาเสิร์ฟฉันอีก เข้าใจไหม อย่างนี้สิ ค่อยเป็นอโปน้องรักหน่อย
ข้อสามอโปคลั่งรัก คุณต้องโชว์ว่ารักผมสุดๆ อยากเก็บผมไว้คนเดียวไม่แบ่งใคร
คิดไปเองวะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณชายสุริยะ
อู
สวัสดีครับ
้
นี่ใครอะครับพี่ยะ ทำไมเขาถึงกล้ามารบกวนเวลาส่วนตัวของพวกเรา
นี่ลูกค้าเอง
อุ้ย
ไม่ต้องเป็นอโปตลอดก็ได้นะ
ฮะ
ซึ่งก็เป็นเวลาที่เหมาะสมดีนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ยะนะ
เออ
ครับ แต่เมื่อกี้ผมชอบนะครับ ที่คุณเรียกผมว่าพี่ยา นี่เดี๋ยวก่อน พี่มีอะไรจะให้นะ
อุ้ย
เอ่ออะไรครับ
อืม
ห้ามใจเต้นแรงนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิว่าเราคิดยังไง
ใจด้วย
ไปแล้วครับ นี่คือสร้อยอเมทิส สามารถป้องกันการอ่านใจได้ นอกเสียจาก เราจะโดนตัวกัน
พี่ยะ
อืม
อี้ เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า
พี่
เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ไม่เจอพี่ตั้งนาน พี่ยังใช้น้ำหอมขวดเดิมเลยนะครับเนี่ย
ก็จมูกดีนะเราเนี่ย
แล้วเหมือนล่าสุดผมเพิ่งไปร้าน
อี้ แฟนเก่าสินะ แล้วทำไมตอนนั้นไม่แต่งกันให้จบๆไปเลยอะ
ว่าแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่
ผมทอน จัดเชลฟ์อยู่เหรอ
หน้าเหมือนคนที่เราแอบชอบในโลกเก่าเป๊ะ
กินปะ ไปล่า
อย่างน้อยถ้าโลกนี้มีนายอยู่ด้วย เราก็คงไม่เหงาแล้ว
แต่สองคนนั้นเขาดูสนิทกันดีเนาะ พี่
ผมจะสอนคุณเต้นรำ เวลาไปงานครอบครัวจะได้ไม่อายเขา
ถ้าเป็นไอ้คุณอี้แฟนเก่า ก็คงไม่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
นี่คุณหึงผมเหรอ
คุณอย่าแอบอ่านใจผมนะ
อุ้ย
เอ่อเอาเป็น
ซุปเปอร์มูนที่หนึ่งครับ ครับผม
อ๋อ
ทำไมคุณถึงรู้ใจผมทุกอย่างเนี่ย
ผมอยากรู้ใจคุณให้มากกว่านี้
ผมอยากให้คุณมีพลังอ่านใจผมบ้าง คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้ ผมคิดถึงใครอยู่
ไม่อยากเป็นตัวปลอมแล้วอ่ะ อยากเป็นตัวจริงกับเขาบ้าง
แต่สำหรับผม คุณคือตัวจริงนะ ภพธร
เฮ้ย
เพราะบ้านฟองซัวกำลังมองเราอยู่ เราต้องเล่นให้เนียนกว่านี้นะ
โห ถ้าจะใกล้ขนาดเนี้ย ก็จูบไปเลยมา
เอาจบ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเรียกจูบปะแค่ปากแตะกันเฉยๆเอง
แล้วถ้าแบบเนี้ย
อุ้ย
จูบอีกได้ไหมอ่ะ นะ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  ฟิน
อะไรกันครับเนี่ย แล้วเรื่องนี้จะจบเช่นไร อองตัวนิเต้ อองตัวนิเต้บอกฉันสิ เรื่องนี้จะจบอย่างไร มีโปตัวจริงและโปตัวปลอม คือเขาสลับโลกเหรอ แบบโลกคู่ขนาน multiverse ถูกไหม แสดงว่าโป ตัวจริง ข้ามไปโลกนู้นเหรอ บันเทิงแน่ งานนี้จะทำยังไง แต่ว่าโอ้ taste ดีนะคะ ค่ายนี้ต้องยอมเลยค่ะว่าเขาคัดเลือก taste ด้วยแบบอมแบบ อย่าเข้าใจปะแบบ ใครจะบ้าไม่แต่งแต่งอยู่แล้วธุรกิจกับธุรกิจเถอะยกให้เขาไปหมดเซ็นทั้งหมด นะคะ ให้พี่ไปเลย อ่าแต่ก็มีความแบบว่าอ่านใจได้ แต่ว่า ถ้าใส่สร้อยก็คือ จะแบบว่าอ่านใจไม่ได้ยกเว้นการแตะตัว แล้วเราจะไม่แตะกันได้ไงอ่ะ เราเป็นคู่หมั้นกันนะเราต้องแตะอยู่แล้วนะ หัวจะเท้าแตะไปเลยอ่ะโอเคอุ๊ยน่ารักเนาะ เออที่นี่เขาทำถึงอะทำฟินทำแบบว่า จังหวะมันถูกอะทุกคนเข้าใจว่าเออพูดรู้เรื่องแหละอ่ะโอเคก็ฝากด้วยนะคะว่าโปโปตัวปลอมนะจ๊ะ เอ่อจะมาเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวดูกันอ่ะเดี๋ยวรู้กันค่ะ วันนี้ก็ฝากทุกคน คอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย